โรงเรียนบ้านจานขอต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และนิเทศการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์ เขต สาม ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านจานตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง หมู่ที่ เก้า บ้านจานพัฒนา ตำบลโนนนาจาน อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนบ้านจานมีพื้นที่ หก ไร่ สอง งาน ยี่สิบ ตารางวา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน โดยมีนางเนตรนภารองจตุ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน หกสิบสอง คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านจานจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ คำขวัญโรงเรียนบ้านจาน มารยาทงาม เรียนดี มีวินัย ใฝ่พัฒนา สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านจาน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานทั่วไป สอง การบริหารงานบุคลากร สาม การบริหารงานงบประมาณ สี่ การบริหารงานวิชาการ ด้านที่ หนึ่ง การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านจาน มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานในหน้าที่ทุกภาคเรียน ทุกปีการศึกษา มีการประชุม วางแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศในสถานศึกษา ให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา โดยมีการจัดทำป้ายนิเทศ จัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ ให้ผู้รับบริการได้รับทราบข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ โดยผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เฟซบุ๊ก และหอกระจายข่าว เป็นต้น มีการดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่ และจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย บริเวณอาคารสถานที่สะอาด ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน จัดทำระบบดูแลผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยครูประจำชั้น และครูผู้รับผิดชอบงาน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนได้ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง มีการมอบทุนการศึกษาจากกองทุนเสมอภาคทางการศึกษา ทุกภาคเรียนทุกปีการศึกษา ด้านที่สอง การบริหารงานบุคคล มีการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย กำหนดนโยบาย แนวทางในการพัฒนาสถานศึกษา โดยจัดทำคำสั่งมอบหมายงานในหน้าที่ทุกปีการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอบรม สัมมนา ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือจากหน่วยงานจัดขึ้น เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และสถานศึกษาต่อไปอย่างยั่งยืน มีการจัดวางตัวบุคคลตามความรู้ความสามารถและประสบการณ์ และจัดกิจกรรม พี แอล ซี สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ ผู้บริหารยึดหลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ด้านที่สาม การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านจาน มีการประชุม วางแผน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อชี้แจง ทำความเข้าใจ และขอความเห็นชอบในการใช้จ่ายตามแผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่บรรจุในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินการจัดซื้อ จัดจ้าง ตามระเบียบพัสดุ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการนิเทศ ติดตาม และรายงานผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สี่ การบริหารงานวิชาการ มีการประชุม วางแผน ปรึกษาหารือ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยบูรณาการเข้ากับสาระท้องถิ่น ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามศักยภาพ ความถนัดและความสนใจ เช่น งานวิชาการ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้ไปแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ ในระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านดนตรี กีฬา การฝึกทักษะอาชีพ เพื่อส่งเสริมการมีงานทำ นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลจากห้องสมุดและจากเครื่องคอมพิวเตอร์ มีกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน ครูมีแผนการสอนแบบบูรณาการ จัดทำสื่อนวัตกรรม เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รวมถึงใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน โดยมีการสอนผ่านระบบ ดี แอล ที วี ผสมผสานกับการสอนของครูประจำชั้น ประจำวิชา มีการนิเทศ กำกับ ติดตามอย่างสม่ำเสมอ จัดทำรายงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ให้หน่วยงานต้นสังกัดได้รับทราบทุกปีการศึกษา ตอนที่ สาม ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของโรงเรียนบ้านจาน โรงเรียนบ้านจานมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการ ภายใต้หัวข้อ การศึกษารูปแบบการบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ภายใต้บ้านจานโมเดล มีการประชุม วางแผน ปรึกษาหารือ วิเคราะห์สภาพปัญหา จุดเด่น จุดด้อยของสถานศึกษา จึงนำนวัตกรรมการบริหารโรงเรียนให้มีคุณภาพ โดยใช้บ้านจานโมเดล ดังนี้ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามนโยบายของสพท.ตามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียนด้านคุณภาพ โรงเรียนบ้านจานมีการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด กลุ่มสาระ และกิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ ด้านดนตรี และกีฬา ส่งผลให้ผู้เรียน สถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านจาน ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แห่งประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง เด็กหญิงอชิรยา อาจวิชัย สอบได้อันดับที่ แปด ในการแข่งขันความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เขตตรวจราชการที่ สิบสอง สาม เด็กชายอภินันท์ แก้วพินึก สอบได้อันดับที่ สิบ ในการแข่งขันความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เขตตรวจราชการที่ สิบสอง สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ประเภทวิ่ง ห้าสิบ เมตรชาย รุ่นอนุบาล ห้า รางวัลเหรียญทองกิจกรรมเดี่ยวแคน ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นต้น สถานศึกษาได้รับรางวัล เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย แห่งประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัล เสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม เป็นต้น ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัล หนึ่ง นางสาวสิริพร ชูอารมณ์ ได้รับรางวัล คุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ของเขตตรวจราชการที่ สิบสอง โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง นางสาวนิตยา ทิพย์มะเริง ได้รับรางวัล เสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ สาม รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเยี่ยม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่ เป็นผู้กำกับลูกเสือดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทลูกเสือสำรอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นต้น ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัล โรงเรียนบ้านจาน มีความตระหนักและเห็นความสำคัญของการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต โดยส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนได้เข้ารับการประเมินและทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ทุกปีการศึกษา ปรากฏผลดังนี้ นักเรียนโรงเรียนบ้านจานมีผลการประเมิน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และ โอ เน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา และสูงกว่าระดับประเทศ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านจานมีแผนเผชิญเหตุ เพื่อวางแผนป้องกันระบบความปลอดภัยในสถานศึกษา มีมาตรการป้องกันอุบัติภัยต่างๆ อาคารสถานที่มีความมั่นคง ปลอดภัย สะอาดสะอ้าน ร่มรื่น มีกล้องวงจรปิดภายในสถานศึกษารอบทิศ วัสดุอุปกรณ์ มีสภาพที่พร้อมใช้ มีความปลอดภัย โรงเรียนบ้านจาน ขอขอบคุณคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาทุกท่าน มา ณ โอกาสนี้ ขอบคุณมากค่ะ